ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านดูคลิปดีกว่าดูคลิปแล้วปวดหัวกลับไปอ่านต่อดีกว่านาซัต comeback ว่า patch นี้ Patch 6.21 เป็น patch สุดท้ายก่อนที่จะเข้าช่วง pre-season โดยมาพร้อมกับ skin ฮาโลวีนอย่างทีโมทิสทานาและมอร์กานาเอาล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับนิดาลี cooldown ร่างเสริมทั้ง 3 skill เพิ่มขึ้นมาอย่างละ 1 วินาทีแถม skill heal ตอนร่างคนก็เบากว่าเดิมอีก นี่มันยังไม่เลิก nerf อีกเหรอ ให้ตายสิเกรฟ Quick Draw จะได้เกราะน้อยลงแต่สามารถ stack ได้มากกว่าเดิมไอเวิร์น win rate น้อยเสียเหลือเกิน patch นี้ buff กันรัวๆพลังชีวิตต่อเลเวลเพิ่มขึ้นต้านทานพื้นฐานเพิ่มขึ้นความเร็วโจมตีพื้นฐานและต่อเลเวลก็เพิ่มขึ้นไปอีกแถม passive อย่าง Friend of the Forest จะใช้เลือดน้อยลง 5%งี้ต้องหยิบมาเล่นแล้วแหละคอกมาวหลังจากถูกปรับกลายเป็นหนอนยิงช้า Riot สงสารจึงเพิ่ม damage จาก skill ultimate ให้แทน Master Yi หลักๆจะเป็นแก้ไข bug ซะส่วนใหญ่ ส่วนที่สำคัญคือเวลากด skill Alpha Strike Master Yi จะไม่ตกเป็นเป้าหมาย แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอมตะนะ อย่าลืมล่ะ นาซัตระยะ skill Q จะไกลมากขึ้นกว่าเดิมส่วน ulti อย่าง Fury of the Sand จะไม่เพิ่ม damage อีกต่อไป แต่จะไปเพิ่มเกราะและต้านทานเวทแทน ถึกให้สมกับการแปลงร่างหน่อยเจ้าหมาน้อย นูนู skill Consume เพิ่งปรับมาใหม่โดน nerf ซะและจากได้พลังชีวิต 3%ต่อ stack เหลือเพียง 2%แซกเมื่อใช้ skill Elastic Slingshot ใส่ศัตรูจะมีการแจ้งเตือนที่เท้าก่อนจะโดน skill ประมาณ 0.75 วินาทีซิก skill ระเบิดจะตรวจจับพวก skill dash ได้ดีขึ้น และสุดท้ายสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องมานานได้กลับมาแล้วกับโหมด Doom Bot นั่นเอง อย่าลืมเข้าไปให้บอทมันตบกันด้วยล่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ patch 6.21 ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะอ่านเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลย ก่อนจะไปอยากฝากกิจกรรมแจก skin เหมือนเคย รอบนี้แจก skin แบบเป็นแพ็คคู่ด้วยนะ เข้าไปอ่านรายละเอียดได้ที่หน้า Fanpage เลย สุดท้ายถ้าชอบผลงานก็อย่าลืม Subscribe และแชร์กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ